สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับเกมที่ผมจะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมสำคัญของลิเวอร์พูลเลยครับลิเวอร์พูลวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่นะครับวันนี้พวกเขาต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้สถานเดียวนะครับหากต้องการลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้จนไปถึงเกมนัดสุดท้ายนะครับดังนั้นไปดูเลยดีกว่านะครับเกมนี้จะจบลงอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์บอลสุดมันเร้าใจแอดตามนี้ได้เลยครับ เอาละครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเตะกันในเวลา 01:45 นาทีนะครับลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่นะครับสำหรับทีมอย่างลิเวอร์พูลนะครับในวันนี้ต้องการ 3 แต้มสถานเดียวนะครับถ้าพวกเขาไม่สามารถทำได้ หรือว่าเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียว หรือแพ้กับทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เรียกได้ว่ามอบแชมป์ให้กับทางทีมอย่างแมนซิตี้ไปได้เลยนะครับซึ่งหากหวังต้องการลุ้นแชมป์ไปถึงเกมนัดสุดท้าย พวกเขาต้องชนะในเกมนี้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับสภาพทีมในวันนี้นะครับพวกเขาต้องเจอข่าวร้ายนะครับไม่มีนักเตะอย่างโมซาลาห์เฟอร์กิลฟานไดนะครับรวมไปถึงฟาบินโยแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยการที่พวกเขาต้องการ 3 แต้มแบบนี้นะครับผมก็เชื่อว่าทางเจเก้นคล็อปเองก็คงจะเน้นเป็นพิเศษแน่ๆนะครับและนักเตะที่ลิเวอร์พูลมีอยู่ณเวลานี้นะครับศักยภาพโดยรวมนะครับผมก็เชื่อพวกเขาก็ยังคงดูดี และก็เหนือกว่าทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับซึ่งผลงานของเซาท์แฮมป์ตันเองในช่วงหลังนี้ก็ถือว่าย่ำแย่เหลือเกินนะครับ 11 นัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการเซาท์แฮมป์ตันชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับ และก็อันดับตารางคะแนนในเวลานี้ของเซาท์แฮมป์ตันเองก็พวกเขาก็ไม่ต้องไปลุ้นหนีตาย รวมไปถึงไปลุ้นโควต้าอื่นๆนะครับ แรงจูงใจได้หมดลงไปแล้วนะครับ ดังนั้นเกมนี้นะครับผมก็เชื่อว่าเจเก้นคล็อปแล้วก็ลูกทีมน่าจะสามารถบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ไม่ยากนะครับ เชื่อว่าจะเป็นการชนะและจะเป็นการชนะมากกว่า 2 ประตูขึ้นไปด้วยนะครับ ดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์หงแดงลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับ วันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อน สวัสดีครับ